เป็นการมาดี เป็นการอยู่ดี แล้วก็เป็นการไปดี มาดีก็คือ ดีที่จิตใจของทุกคนที่มานั่งอยู่ตรงนี้ ก็คือมีจิตเป็นกุศล มีจิตผ่องใสคิดจะทนุบำรุงพระพุทธศาสนา คิดจะสนับสนุนการศึกษาพระภิกษุสามเณร เมื่อจิตเป็นกุศล ดำเนินมาถึงสถานที่แห่งนี้ อยู่ดีใจก็เป็นกุศล มีความปิติเบิกบาน เห็นหลวงปู่ก็มีความสุขนะ เห็นรูปหลวงปู่สวยงามถ่ายรูปกัน เบิกบานในบุญเบิกบานในธรรม หลังจากนี้นะเมื่อได้ฟังธรรมแล้ว ได้ปฏิบัติธรรมแล้ว กลับไปก็ชื่อว่ากลับไปดี คือเอาบุญกุศลมหาศาลเนี่ยกลับไป อานิสงส์ที่จะได้รับนี่ก็จะ ได้เลยทันที คือคนเราก็จะมีอยู่การกระทำอยู่แค่3ทางนั่นแหละ ก็คือทางกาย ทางวาจา แล้วก็ทางใจ ทางกายเนี่ยเขาเรียกว่ากายกรรม เราเดินมาเนี่ย เอาเท้าเดินมา เอาสายตามองด้วยจิตที่เป็นบุญกุศล เราพนมมือฟังด้วย โอ้มีความเคารพ ได้อานิสงส์กายกรรมดี เขาเรียกว่า กายสุจริต อันที่สองคือวจีสุจริต คือทางวาจา พูดจาที่ดี อันสุดท้ายที่สำคัญที่สุดคือมโนกรรม กรรมทางใจ ซึ่งกรรมทางใจเนี่ยเราก็จะทราบดีกันอยู่แล้วว่า พระพุทธเจ้าบอกว่าเป็นกรรมที่เป็นประธาน เป็นกรรมที่เป็นหลักเป็นใหญ่ ถ้าใจดีใจเป็นกุศลเนี่ยทุกอย่างจะออกมาดีหมด ขี้เกียจขึ้นมา ไม่อยากทำงาน ไม่อยากทำสิ่งที่ดี ใจนี่แหละก็จะสามารถ ผลักมันออกได้ด้วยการฝึกสติ เมื่อใจเรามีสติมากเข้าผลักมันออกได้ใจมันก็จะเป็นกุศลมากขึ้น คราวนี้เราก็จะมีแรงกำลังจากความขี้เกียจไปทำสิ่งที่ดี เพราะฉะนั้นการเข้าวัดมาฟังธรรม มาพบปะพูดคุยกันในเรื่องของธรรมะมีอานิสงส์มาก ก็เลยถือโอกาสได้ทบทวนกันตรงนี้ การมาดีอยู่ตรงนี้ก็จะได้ฟังสิ่งที่ดี ทบทวนเข้าไปสู่ภายในเหมือนคำสอนหลวงปู่ เอาใจไว้ที่ศูนย์กลางกายไอ้ที่หลุดไปเมื่อกี้ก็ดึงกลับมาที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่7ฐานใดฐานหนึ่ง โดยเฉพาะฐานที่7นี่สำคัญสุดมันก็ทำให้ผ่องใสมโนกรรมมันก็จะ ส่งผลทำให้เราจากที่ใสอยู่แล้วก็ใสยิ่งยิ่งขึ้นไป แรกๆเราเอาใจไว้ที่ศูนย์กลางกายไม่ถนัด ถ้าไม่ถนัดนะใช่ไหมเขาก็ให้นึกถึงบุญนี่ไงรู้ถึงอานิสงส์ของการมารู้ถึงอานิสงส์ของการถวายใจเป็นบุญเป็นกุศลตั้งใจฟังธรรมการฟังธรรมก็เป็นบุญอย่างหนึ่งในบุญ10อย่างใช่ไหมธรรมัสสวนะไมยบุญสำเร็จจากการฟังธรรมพอการฟังธรรมข้อสุดท้ายอานิสงส์ข้อสุดท้ายคือทำให้ใจผ่องใส ใจผ่องใสก็เป็นแรงของทุกอย่างเรานึกอย่างนี้ก่อนใจก็จะผ่องใสแต่ถ้านึกอะไรไม่ออกเลยหลวงปู่ก็ให้หลักง่ายๆเอาใจไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7วางไว้เฉยๆเบาๆสบายๆนิ่งๆเป็นแหล่งแห่งกุศลธรรมทั้งปวง คืออยู่ตรงนั้นแหละเราอยู่เฉยๆนิ่งๆอะไรเข้ามาก็ให้มันเข้ามามันเกิดขึ้น มันตั้งอยู่สักพักมันก็หายไป ใจก็จะละเอียดขึ้นขยายออกจากศูนย์กลางกายเข้ามาสู่ตัวเราความคิดคำพูดการกระทำเห็นจำคิดรู้มันก็จะสงบขึ้นดีขึ้นพอพูดถึงมโนกรรมก็เลยอยากให้ปลื้มกันตั้งแต่เข้ามา ปลื้มกันอย่างถูกหลักวิชา แล้วก็สุดท้ายก็จะได้นำธรรมะต่างๆเหล่านี้แหละกลับไปนึกถึงโอ้มาครั้งนี้นี่ คุ้มค่านะ ฟังธรรมะแค่10 นาทีนี่ ได้นึกถึงบุญเนี่ยตั้งแต่เกิด <laughs> ตั้งแต่เกิดแล้วก็ตั้งแต่เข้าวัดมาเนี่ยทำบุญกฐินมากี่ครั้งแล้ว ชวนคนทำความดีมากี่ครั้งแล้วชวนคนเข้าวัดฟังธรรมมากี่ครั้งแล้ว ตัวเราเองเข้าใจอานิสงส์การฟังธรรมแค่ไหนก็ลึกซึ้งไปอีกในวันนี้ผ่องใสไปอีกในวันนี้ได้ทวนสิ่งที่ดีไปอีกซึ่งการทวนสิ่งที่ดีคือการทำกรรมย้ำๆซ้ำๆเรียกว่าทำกรรมดีย้ำๆซ้ำๆเขาเรียกว่าอาจินกรรม ใช่ไหมเมื่ออาจินกรรมทำบ่อยเข้าสิ่งนั้นก็จะเป็นความคุ้นเคย ความคุ้นเคยก็เป็นนิสัยติดตัวไปนิสัยที่ไม่ดีก็ค่อยๆหายไปคิดไม่ดีกับคนอื่นคิด ร้ายคิดลบอะไรเงี้ย คิดไปก่อนคิดไปเองคิดฟุ้งซ่านอะไรเงี้ยมันก็จะทลายออกไปมาแก้ไอ้ที่มันไม่ดีซึ่งมันก็สำคัญไหมในชีวิตสำคัญที่สุดเพราะมันเป็นแหล่งที่มาของความสุข หรือความทุกข์เลย บางทีเรื่องเล็กๆนี่แหละโอ้ยคนเดินผ่านเดินสะดุดแข้งเดินสะดุดขาเสียงดังเอะอะโวยวายลูกพูดเสียงดังสามีภรรยาไม่ถูกใจอะไรเงี้ยบางทีสติเราก็หลุดไปที่อื่นแล้วก็มา ปะปนกับตรงนี้ทำให้เราแบบ วุ่นวายใจก็มีแต่พอเราตั้งสติอยู่กับตัวปุ๊บเห็นอานิสงส์ของการฝึกใจรู้อานุภาพของใจแล้วก็การทำสิ่งต่างๆในการเป็นชาวพุทธเนี่ยโอ้จะลึกซึ้งโอ้ธรรมะนี่งดงามจริงๆสามารถใช้ได้ทุกส่วนนะไม่ว่าจะไปทำงานชีวิตคู่มีหมด พระเจ้าสอนหมดแต่เริ่มจากมโนกรรมนี่แหละ ในขณะมาทำบุญก็เริ่มมโนกรรมพี่ก็เลยถือโอกาสในการเล่า ทบทวนเรื่องมโนกรรมไปดี มาดีก่อนอยู่ดีตอนนี้อยู่ดีแล้วนะกลับแล้วก็เอาไปทบทวนแต่จะได้ทบทวนเสมอเนี่ยเพราะว่าเราก็สั่งสมทั้งดีและไม่ดีมาทั้งเผลอและไม่เผลอเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะมีบางครั้งที่อารมณ์เสียๆจะผุดขึ้นมาบ้างหากที่เราไปดูสิ่งดังๆเหล่านี้จะเป็นตัวกระตุ้นเตือน แล้วก็ทำให้ผลักสิ่งต่างๆเหล่านั้นออกไปทำให้ชีวิตมีความบริสุทธิ์บริบูรณ์ยิ่งยิ่งขึ้นเป็นลูกหลานหลวงปู่ ซึ่งหลวงปู่ก็ให้หลักวิชาไว้ แล้วก็คือนำใจมาไว้ที่ฐานทั้ง7ฐานฐานใดฐานหนึ่งเบาๆด้วยเอามาไว้ก็คือเบาๆ เพราะบางทีมันไม่เบาเพราะเราไปเจอเรื่องหนักๆมา เราก็รีบเร่งเขาเรียกว่าเร่งเพ่งจ้องเนี่ยอยากจะให้มันลงไปไวๆเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องรีบ รู้จักกายตัวเองว่ากายกำลังเหนื่อยก็ช้าๆ เอาใจไว้แตะเบาๆก็คือแตะเบาๆก็แค่แตะมันยังไม่ลงไปหรอกมันแตะอยู่ยกเว้นทำทุกวันทำตลอดเวลาแตะแล้วลงเลยอันนี้เป็นบางช่วงเป็นบางครั้งนะก็จะเข้าใจได้แต่บางครั้งห่างไกลไปนานก็ค่อยๆแตะแต่เดี๋ยวกุศลธรรมที่มันอยู่ฐานที่7เนี่ยอันเป็นกุศลธรรมไม่มีที่สิ้นสุดเนี่ยจะค่อยๆขยายออกมาค่อยๆขยายออกมา ความรู้ต่างๆมากมายที่ศึกษามาเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆออกมาคิดงานไม่ออกหยุดตรงนี้ คิดไม่ออกก็ออกจากความคิดสักพักหนึ่งมันก็จะ ค่อยๆคิดออกอย่างมีประสิทธิภาพด้วยนะซึ่งต้องไม่หวังเลยนะว่าจะคิดออกแต่นิ่งไปก่อนอย่างเงี้ยสบายๆก็มีความสุขละ ก็เป็นหลักวิชาซึ่งวันนี้ก็ อนุโมทนาบุญกับญาติโยมทุกท่านที่ได้มา ถวายปัจจัยเป็นกองทุนนะกองทุนการศึกษาที่บอกไปทั้งหมดก็คือเป็นการศึกษาที่พระภิกษุนี่แหละได้ศึกษากัน ปฏิบัติธรรมกันเนี่ยปริยัติเนี่ยเป็นเรื่องของพระพุทธเจ้าที่สอนไว้เราเป็นพระบวชมาก็ต้องตั้งใจศึกษาและนำมาปฏิบัติให้ตัวเอง เมื่อปฏิบัติให้ตัวเองแล้วก็มีโอกาสก็มานำมาบอกมาแนะนำอาจจะไม่ได้เก่งมากแต่ก็ได้พูดคุยกันนี่คือการเผยแผ่ธรรมะพระพุทธเจ้าให้ดำรงคงอยู่ปัจจัยมากน้อยไม่สำคัญเลยแต่เรารู้ว่าเราตั้งใจถวายทุนการศึกษาเป็นสังฆทานก่อให้เกิดปัญญา ถ้าเราปรารถนาจะเจอกัลยาณมิตรปรารถนาจะเจอคนดีเจอสิ่งที่ดีการศึกษาดีๆ ก็บุญนี้ก็เป็นบุญด้านหนึ่งที่สำคัญมากๆที่เราทำเป็นสังฆทานและร่วมกันทำต้องทำใจให้ใสกันทุกคนแล้วก็เข้าใจกับตรงนี้แล้วก็นึกตรงนี้ให้ปลื้มที่ศูนย์กลางกายเลย แล้วก็นำ บุญนี้กลับไปนึกด้วย
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิมะยัง ภันเต สังฆทานานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย เครื่องสังฆทาน พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์
สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุตาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลัง สาอัตรตาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหหิสหสัพเพหิยาติภิภวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสตาโสทีภวันตุเต
สาธุ
ไปตาม
เดี๋ยวจะบอกทุกคนไม่มีใครรู้ พี่ปริญญาเก้า
โอ้โห ทำไมหน้ายังเด็กอยู่เลยอ่ะ